สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ถามป่าไม้ก่อนไหม ว่าเอาต้นไม้ที่ปลูกในที่ป่าสงวนไปได้ไหม ระวังจะเจอแบบกระถินป่า ต้นที่พากันโค่นทิ้งนะ ที่ตรงนั้นที่ป่า เขาให้สิทธิ์แต่เอาสิ่งก่อสร้าง ขยะของพวกคุณออกไป จะขุดไปยันต้นไม้ เอากระถินป่าของแผ่นดินคืนมาบ้างสิ ระวังหน่อยนะ ช่างพงยังติดคุมประพฤติอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะเอาเอาต้นปรียาธรเนาะเหลืองปรียาธรไปปลูกด้วยนะฮะน่าจะเอาไปได้เนาะเพราะว่าพวกเราปลูกเองนะครับอ่าแล้วก็ต้นมะฮอกกานีนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเอาโอ้มันไกลเนาะไม่เอาไปดีกว่านะฮะเอาไว้ตรงนี้เลยนะโอ้โหมะละกอก็สุด
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พวกผีบ้ามารวมตัวกัน การคืนพื้นที่ให้กรมป่าไม้ไม่มีการปลูกต้นไม้ทดแทนหรือคะ หรือว่าแค่เอาสิ่งปลูกสร้างออกก็พอ ป่าไม้ควรจะเข้ามาดูได้แล้วนะคะป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าเขาไม่ได้ขอขยายเวลา ป่าไม้คงเข้าเร็วๆนี้ เพราะน่าจะต้องมีการสรุปคดีส่งศาลเพื่อปิดคดี แต่ถ้าขอไว้คิดว่าขอค่ะ ก็ต้องรอไปอีกหนึ่งเดือน ไม่ต้องไปบอกมันค่ะป้า มันจะได้มีคดีเพิ่มขึ้นอีก มันคงชอบมีคดีเยอะๆป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า พวกนี้ปากเก่ง กลาง ไม่เข้าเรื่อง โง่แล้วอยากนอนเตียง ทำทุกอย่างเพื่อคอนเทนต์ยอดวิว เอาต้นกฐินตูคืนมา แม่นแล้วจนป่านนี้ยังคิดกันไม่ได้ จะขุดเอาแม้กระทั่งต้นไม้ที่ติดรากจนเติบโตแล้ว ไม้กระถางก็ว่าไปอย่างงึดหลาย จะเอาอย่างเดียวคนบ้าพวกนี้ จิตสาธารณประโยชน์ไม่มีในสมองคนจำพวกนี้เลยหรือ จำเลยก็ไม่มีเลยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆ เมื่อวานมอดอลงเก้าคลิปยอดวิวพุ่งไป หกถึงเจ็ด แสน ไอ้สามชั้นล่อไปสามสิบคลิป ยอดวิวพุ่งไปหกแสนห้ากว่ากว่า หมื่นวิวได้สามร้อย แล้วถ้ามีโฆษณาบังคับโฆษณาข้ามได้แต่ควายไม่ข้ามอีกจะเป็นเงินเท่าไหร่ คนฉลาดเขาเอาเงินส่วนคนโง่จะเอาต้นไม้งึดหลายเสียแรงที่พวกเราช่วยผลักดันให้จำเลยใจกว้างๆเปิดทางให้ช่องเล็กๆได้มีโอกาสทำรายได้กันแต่ก็อย่างว่าอะนะ สมองมันคนละเบอร์กันมั้ง ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ยอดวิวยอดซับรายได้ของมอโดแซงหน้าช่องเต็นไปนานแล้ว แสดงให้เห็นว่าเหล่า เอฟ ซี ควายมันก้าวข้ามลุงป้าคนดีกันเยอะพอสมควร พวกเขาเหลือแค่เอามันเอาสะใจเพราะหมั่นไส้ฝ่ายตรงข้าม ขนาดไอ้สามชั้นโดนแฉว่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎ จนลอกคาบผู้ดีบักพวยมันแทบไม่มองหน้าแต่เหล่า เอฟ ซี ควายกลับไม่สนใจแถมเชียร์ให้ขึ้นแทนจนยอดวิวถล่มทลายเป็นรองแค่มอโดดเท่านั้น สมองอึ่งพวกบ้าเห็นแก่ตัว ศาลาสองหลังโนนทำไมไม่รื้อไปด้วยนะ ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีกสิบวันจะถึงวันดีเดย์ฝ่ายโจทก์ซ้อมพยานหนักแน่นฝ่ายจำเลยก็คงจะเตรียมซักค้าน คิดว่าพยานในฝั่งครอบครัวจะไม่โดนซักค้านมากมาย ยกเว้น เรื่องพฤติกรรมในอดีตของจำเลยสองผัวเมียที่คาดว่าตาชาญจะพูดเรื่องนี้ให้ซอฟๆเพื่อช่วยลูกเขยแต่คนอื่นคงพูดตามจริงที่รู้เห็น พยานที่น่าสนใจจริงๆก็คือสองสามปากนี้ ป้าถอนพ่อแบมพระ ต้องรอดูว่า ทนายจำเลยจะซักค้านอย่างไร และเอาลูกชายเชพลเป็นพยานว่าเห็นพ่อกับพ่อแบมตอนเช้าไม่ใช่ตอนสาย แต่อีฉันจะบอกให้นะ จะบอกให้ว่าการได้พยานมายืนยัน หรือเอาการโทรหาของหัวหน้าอะไรนั้นที่ยืมเครื่องหยอดเข้าไป มันการันตีไม่ได้ ว่าพ่อแบมไม่ได้เจอชัยพลตอนสายๆในสวนยางอีกครั้ง มีพระให้การย้ำทำนองเดียวกันว่า ชัยพลรู้ก่อนแล้วว่าหลานหาย ยิ่งทำให้แก้ปมนี้ลำบาก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เขย่าขวัญมันอีกแล้วขนาดจิตไม่ได้มีชีวิตจิตใจ ที่จะทำร้ายใครได้ ยังต้องยอมแพ้ให้กับกฎหมาย นับประสาอะไรกับคนแค่สองคนในประเทศ ถ้าผิดก็คือผิดวันยังค่ำ ก็ไม่รู้สินะถ้าเป็นคนอื่นที่เขามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองป่านนี้เขาแทบขอร้องศาลให้ตัดสินเร็วๆจะได้พ้นมลทินเสียที แต่บักอันนี้เลี่ยงไปเลี่ยงมา ทั้งทั้งที่คนหนุนหลังก็เพียบมันแปลกมาก ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ส่วนมากคนจะคิดว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีประจักษ์พยานว่าเห็นขณะเกิดเหตุจะต้องรอดเพราะเหตุสงสัย แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอก ป้าอย่าโกรธนะคะถ้าจะถามว่าถ้าทนายตั้มไม่เข้าไปตอนนั้นอยากถามว่าตอนนี้จำเลยทั้งสองจะมีสภาพอย่างไรคะ อยากรู้จังค่ะ เวลาที่มีเรื่องเครียดชัยพลจะกบเกลื่อนด้วยการทำนี้นั่นให้ยุ่งเข้าไว้ และเรื่องคดีคงเครียดมากเช่นกัน ดูแววตาเขาสิดูไม่ดูไม่มีความสุขเลย รอยยิ้มแห้งๆไม่เหมือนสมัยที่ทนายตั้มเคียงข้าง ดูเขามีความสุขกว่าตอนนี้ ก็คงข้างกายหาแต่เรื่องมาให้ บวกกับความหัวร้อนของตัวเอง มีหรือจะไม่ไหม ภาวนาให้ความจริงกระจ่างเร็วๆค่ะ เมื่อก่อนสงสัยเกือบทุกคนแต่วันนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันนี่แหละทำเจ้าหน้าที่จับไม่ผิดตัวล้านเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด พฤษภาคมฤดูร้อนจำเลยเข้าไปทำไมสวนยางจึงเจอพ่อแบมไปเดินเล่นหรือไปกรีดยางฤดูร้อนชาวสวนยางไม่นิยมกรีดยางน้ำยางมีน้อย หรือไปตอนสาย พ่อแบมเห็นไปทำอะไรในกอไผ่แสดงว่าไปสองรอบ รอบที่หนึ่งลูกชายบอกว่าพ่อไป รอบที่สองพ่อแบมบอกว่าจำเลยไป ตอบมาสิ อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ จะแถไปทางไหน